พี่น้องมื้อนี้เฮามาเว้าเรื่องหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงของบอสโจพี่น้องมีคนบุกไปหาเล่าหลังฮ้านคำมอดพรขุนเดชอดีตตลกนักร้องวงเสียงอีสานอยู่น้ำเสียงอีสานสิบเก้าปีพี่น้องเอ๋ย เล่าว่าชีวิตบ่เคยตกต่ำจังสี่จักเที่ยก็เลยไปหาบอสโจบอสโจสิว่าจังไดพะนะว่านั่นน่ะ ตกต่ำบ่ทุกข์ยากลำบากปากปากหมองพี่น้องผู้ลังคนละว่าสั่นแล้วรำเฮ็ดงานบ่รู้จักเก็บเงินแล้วว่าเราเก็บอยู่ดิเก็บจนได้ซื้อแมคโครพุ่นน่ะเคยไปมีแมคโครไป แมคโครโจกเป็นของเจ้าของพุ่นพี่น้องถือเขาโกงบัดเนี่ยถือโกงจนว่าบ่เหลืออีหยังได้ไปรับจ้างขุดแมคโครจากเป็นเจ้าของแมคโครไปรับจ้างขุดแมคโครบัดเนี่ยเงินกับบ่พอใช้พอจ่ายรายจ่ายมันหลายลางมือบ่มีฮอดเงินให้ลูกไปโรงเรียนพะนะละว่านั่นลูกเรียนอนุบาลว่าพ่อหนูสิไปโรงเรียนเราขอเงินไปโรงเรียนแน่โจกเงินในถุงส่งมีสิบกว่าบาทพะนะว่าน่ะก็เลยตัดสินใจบ่ให้ไปลูกบ่ให้ลูกไปโรงเรียนซ้ำโอ้ยเบามามาตาลุตนศาสตร์คักแต่พี่น้องเอ้ยก็เลยมาหาบอสโจให้บอสโจช่วยเหลือบอสโจสิว่าจังใดพ่อแหลมกับพาไปเว้าซอย เออบอสโจก็ว่าโอ้ยเดี๋ยวนี้ค่าใส่ใจวงมันหลายค่านั่นค่านี่ลางงานน่ะขาดทุนพะนะว่าเพราะว่าบางงานเฮารับไว้ตั้งแต่ปีก่อนปีกายผู้นี้รับไว้ราคาหนึ่งเพราะว่าฮอดปีนี้ราคามันก็ดีขึ้นค่าตัวลูกน้องก็ดีขึ้นสรุปแล้วบางงานขาดทุนพะนะว่าสิเฮ็ดจังใดดีล่ะพ่อแหลมหันไปถาม พ่อใหญ่แหลมทองการแพทย์ แหลมทองก็เลยว่า ไม้ลำนี้ใช้ประโยชน์ได้อยู่ดิผู้เดเราเว้าปานนักปราชญ์ดิเป็นนักปราชญ์เนาะ ไม้ลำนี้ใช้ประโยชน์ได้อยู่ดิพะนะว่า <laughs> เออใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างอยู่พะนะว่าให้พิจารณาเอาพะนะเออค่าตัวก็แล้วแต่สิเว้ากันสัตว์ บอสโจกับพิจารณาไปพิจารณามาเออก็เลยถามว่าไปขออนุญาตไปบอกแม่นกละตี้คำมอดก็เลยว่าไปปรึกษาแม่แม่นกแล้วสันมาเออเพราะว่าเราเคยมีอดีตเด้เนาะลูกน้องเราไปอยู่กับอัน ค่ายไหทองคำนะแล้วก็เครียดอยู่ว่าทั้งไหทองคำบ่มาถาม เล่าในจักหน่อยสินะวันนี้เราเลยถามคำมอดว่าได้ปรึกษาหัวหน้าวงผู้เก่าหรือยังปรึกษาแม่นกหรือยังคำมอดก็เลยว่าได้ปรึกษาแล้วว่าสิมาอยู่กับบอสโจให้บอสโจช่วยเหลือ บอสโจก็เลยคิดอยู่ระยะหนึ่งก็เลยตกลงปลงใจรับคำมอดพรขุนเดชไปไว้ในวง สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วเด้อสิเปลี่ยนชื่อเป็นคำมอดเพชรบ้านแพงนี่บัดนี้นี่พี่น้องเอ๋ยคำมอดขอเวลาห้ามื้อไปเคลียร์การเคลียร์งานก่อนพะนะว่าแล้วสิเข้ามาอยู่ประจำเลยบอสโจก็เลยว่าลางเทื่อนั่นอาจสิให้ไปอยู่กับสาวน้อยลำเพลินวงเปิดใหม่เออบางจังหวะก็สิให้ไปเดินสายกับแม่นมานิวันเออไปเป็นโฆษกไปเป็นตัวโจกให้เพิ่นเออบางช่วงก็อยู่กับวงสาวน้อยนี่ล่ะแล้ววางแผนให้เรียบร้อยอย่างดีค่าตัวก็ได้จังเว้ากันพะนาวานั่น <laughs> เออผ่านไปสองสามมื้อบอสโจกับโพดอีกเอ๊ะคำมอดทำไมไม่มาตกลงคำมอดจะมาแท้หรือมาเล่นพะนาวาแล้วก็โพดไปดิบัดสุดท้ายแล้วคำมอดกับมาพี่น้องเอ๋ยบอสโจก็ขึ้นโพดว่าวันที่สองที่สามมีนานี่สามมื้อเข้ากลุ่มปิดเด้อซื้อบัตรเหมาเบิ่งได้สามมื้อเลยสองสามสี่มีนาเด้อผู้ใดสิซื้อบัตรเหมาไปซื้อน้ำเพิ่นเปิดโตตลกคนใหม่คำมอดพรขุนเดชมีโซ่วงน้องอุ๋งอิงมีเปิดโตสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีอะไรทำไมหลายอันพันอย่างสองสามสี่เด้อไล่สดสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องเอ๋ยบัดที่นี่แล้วก็ว่าเพ่งพี่ซักน้องสาวพี่สาวน้องซักพี่ซักน้องสาวของคำมอดพรขุนเดชนี่ก็ยังหากินได้อยู่เด้ <laughs> แล้วเสียโซ่เพ่งนี่อยู่พนาวาน่ะนะแล้วก็แล้วก็เว้าเรื่องอีหยังอีกล่ะโอ้ยคำมอดหลังจากไปขึ้นมือแรกโอ้ยได้พวงมาลัยแดงจึงคืงขอแล้วก็โพดขอบคุณขอบคุณผู้ให้กันสุขอยู่สนับสนุนอยู่บัดนี้มาเป็นคำมอดพรขุนเดชเด้อเหตุการณ์ตอนต่อไปสิเป็นจังไดสิอยู่ได้ไปเป็นโดนปะไดเฮาก็มาซ้อมกันต่อไปพี่น้องเอ๋ยมื้อนี้มาเว้าเลี้ยงสาวน้อยเพชรบ้านแพง <laughs> ไปหากินน้ำหมอลำคณะนั้นคณะนี้ก่อนช่วงนี้เอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนฝากกดไลค์กดซับสไครบ์กดแชร์ในเด้อเสียงอึ่งเล่าอีสานล้านช้างมื้อนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ